สวัสดีครับฟาร์มหนูพุกยักษ์อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้มาทำระบบท่อน้ำนะครับ เจาะรูนะครับ เพื่อจะเอา ท่อ พี วี ซี เข้าใส่ตรงนี้ครับเป็นที่ ให้น้ำระบายออกครับตอนที่มัน ตอนที่มันกินน้ำหรือว่าตอนที่มันฉี่มันเยี่ยวนะครับตอนที่มัน ขี้ใส่ไว้ใน ที่กินน้ำมันนะครับจะเอาออกทางนี้ครับแต่รูข้างบนนี้จะเป็นรู เป็นรูจุกน้ำอัตโนมัติครับที่ให้หนูกินนะครับ ฝีมือทำเองนะครับถึงแม้จะไม่สวยแต่ก็ด้วยความภาคภูมิใจเขาด้วยฝีมือตัวเองนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย นี่นะครับ นี่จะมีสอง สองทางนะครับ นี่นะครับรู ก็จะ เอาหนูนี่มาใส่นะครับ คัดแยกหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับรุ่นต่อไปนะครับแต่ละรุ่นนะครับและหนูเนื้ออะไรนะ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ ฉาบแบบประหยัด เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้วนะครับของฟาร์มนะครับ การทำที่ให้ระบบน้ำนะครับนี่ครับ ระบบน้ำหนูนะครับ นี่ยังไม่ได้ฉาบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะ อีกสักวันสองวันก็จะเสร็จนะครับ นี่อุปกรณ์การต่อ ต่อนะครับ นี่นะครับ จุกน้ำหนูอัตโนมัตินะ นี่อุปกรณ์ต่อ จุกน้ำหนูนะครับ ไว้ใช้เดินระบบน้ำนะครับ อีกประมาณอีกสองลูกนะครับปูนนะครับ ต้องซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ ฉาบแล้วก็จะขัดมันข้างในด้วยนะครับ ให้หนูขึ้น ขึ้นไม่ได้นะครับ แค่นี้หนูก็ขึ้นไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะครับใช้ เปียงขัดมันนะครับ แต่มันจะมีรอยร้าวครับคือตอนที่ผสมปูนนะ เพราะฉาบคนเดียวมันฉาบไม่ทันครับเพราะมันเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับตอนนี้นะครับ พอปูนเริ่มจะแข็งตัวไวกว่านะครับ นี่ล็อกนี้ก็มีสองรูนะครับ ระบบน้ำ นี่นะครับ นี่นะครับ ตามที่ท่อ พี วี ซี ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วจะคัดแยกหนูลงมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้สายพันธุ์ใหม่มาจาก ที่เวียงป่าเป้าด้วยนะครับ หนูนะครับ เป็นหนูพุกครับของ อำเภอเวียงป่าเป้านะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ โอ้ยมันจะมืดหน่อยตอนนี้ ตอนนี้มันจะมืดหน่อยนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ จะอยู่ข้างในนั่นแหละ อ๋อ พอดีไม่ได้เปิดแสงสว่างของมันครับ ม่าน นี้ รังผึ้งคงจะใหญ่น่าดูนะครับ ตอนนี้ นี่ระบบน้ำนะครับ นี่เป็นลูกของมันนะครับ ไปใส่แล้วดักได้ลูกมันมานะ อ่า นี่นะครับ นี่หนูพุกเวียงเป้านะครับ หนูพุกยักษ์เวียงเป้านะครับ ตัวนี้เริ่มหลายขีดแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่คลอดลูกนะครับ สองชุดนะครับ มันจะซดอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้คลอดลูกนะครับ
สองแม่
เดี๋ยวอีกกี่ไม่กี่วันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ทำการย้ายแล้วทำหลังคาให้มันแล้ว ไปตาม step step นะครับ ทำเองชงเองนะครับ ตอนนี้ นี่บล็อกเหลือ เอาไว้สร้าง ให้มันต่อนะครับ สร้างที่อยู่ให้มันต่อนะ ตอนนี้ต้องจะเอา ปูน ปูนผสมน้ำแล้วก็จะเอามา ลูบให้ท่อมัน มันลื่นนะครับ
ก็
อีกหลายอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้
ก็ตอนซ้ำเหรอ ที่ไทยมันงงแง
นี่ระบบน้ำนะครับ
นี่
ตอนนี้ เจาะระบบน้ำเสร็จแล้วหมดนะครับเหลือแค่
ต่อ อย่าง
ต่อและทำเออ ทำอะไรนะอ่างอ่างน้ำให้มันนะครับ
ทำ
อ่างน้ำยังไม่ได้ทำนะครับ
จานจานจานให้เข้า จานที่ให้เข้าแล้วก็
เหลือทำอ่างน้ำให้หนูนะครับแล้วทำถาดอาหารให้หนูอีกนึงครับ คลิปก็มีแค่นี้นะครับโปรดกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดแชร์
สวัสดีครับผม